สวัสดีครับ วันนี้เรามาสร้างแอร์นะครับ สอนสร้างแอร์ในเกมนะครับ ให้ตอนแรกนะครับ เจาะรูสองข้างนะครับ เจาะเข้าไป อันฝาตุ่มนะครับ ก็ อันนี้ วางยานะครับ เพื่อให้ มันเรียบร้อยสวยงามนะครับ ให้สร้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ให้ผู้รับชม วางตรงนี้นะครับ เจาะรูไปนิดนึงนะครับ ยุงยาเลยครับ redstone torch ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ เอาสายไฟมานะครับ นี่ มาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว นี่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 มาแล้ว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  ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ง่ายอยู่นะ ยุงยาวเลยครับ ก็ต่อกับสวิตช์นะครับ นี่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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วจากนั้นนะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ พวกซอมบี้พวกซอมบี้ พิงก็ได้ ให้ผู้รับชมนะครับ อย่าลืมปิดตัวนี้นะครับ เพื่อให้ ไม่ให้มันสูงไปนะครับ ถ้าคุณ ลืมปรับไป ตัวเยอะมาก เกมปิดเลยนะฮะ เสร็จแล้วฮะ เสร็จแล้ว ทดลองเปิดกันเลยครับ นี่ แอร์เย็นนะฮะ หลังจากนั้นฮะ กดนอนลงไปนะครับ ก็ ใส่นี้ก่อนนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ